สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผม วันนี้เห็นไหมครับ วันนี้นะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่บันเทิงอีกแล้วนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ เป็นพี่เรือไม้ลำจิ๋วๆนะครับ และกระทัดรัดนะครับ ตึงโป๊ะสินค้านะครับผมจำนวนสามโป๊ะหนักๆเป็นปิ่มน้ำมาเลยนะครับ วันนี้นะครับ โอ้โหบันเทิงนะครับ มาแล้วนะครับผมวันนี้ เสียงกระหึ่มกระหึ่มมาแต่ไกลนะครับเทอร์โบวิดวิดลั่นเลยนะครับ วันนี้ มากันแล้วนะครับ วันนี้โอ้โหเป็นไงครับ เสียงและพละกำลังไม่ต้องพูดถึงนะฮะโอ้โหเป็นไงครับ วันนี้ดูครับดูพี่เขามากันโอ้โหเป็นไงครับพี่เขามาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะโอ้โหนะครับหัวจิตหัวใจครับเกินร้อยนะครับ วันนี้บอกเลย มากันแล้วนะครับสามโป๊ะหนักๆนะครับกำลังลอดผ่านสะพานปะโมมานะครับ มากันแล้วนะครับโอ้วันนี้เป็นไงหัวจิตหัวใจสุดยอดนะครับ เกินร้อยกันทุกคนเลยนะครับ มากันแล้วนะโหเชือกตึงๆนะโป๊ะใหญ่ๆหนักๆเป็นปิ่มน้ำมาเลยนะครับ และมีไม้กระนาบข้างนะครับ ชัดเจนครับผม ชัดเจนตรงที่ว่าพี่ออกทะเลแน่นอนนะครับ พี่น่าจะรับหน้าที่ดึงจากในคลองตรงนี้นะครับ ไปส่งให้เรือทะเลนะครับ พี่น่าจะไปส่งให้เรือทะเลบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นปากแม่น้ำบางปะกง หรือเป็นแถวสะพานพระรามสี่พระรามห้าอะไรนี้ครับเอานี่ครับผมเร่งแล้วนะครับเทอร์โบวิดเวทเลยนะครับ เมื่อกี้ควันดำออกแล้วนะฮะโอ้โหหัวจิตหัวใจนะครับ ดูนะครับ ดูขนาด ดูขนาดของพี่โป๊ะแล้วกัน ดูโป๊ะนะครับ กับเรือลำเรือไม้นะครับโอ้โหสุดยอดเร่งแบบสุดๆเลยนะครับ สะดุดหัวใจนะครับ โอ้เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะครับว่ามาสองพวงหรือเปล่าสองพวงเปล่า โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เป็นพี่เรือไม้ลำลำเล็กนะครับ พี่เรือไม้ลำเล็ก แต่ไม่น่าคงไม่ได้ดึงมานะข้างหลังนะครับตกใจเลยยอดครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันเรือลำนี้แล้วกันเป็นไงครับ เสียงพละกำลังเทอร์โบลั่นๆนะฮะบอกเลยเทอร์โบลั่นๆ เทอร์โบลั่นๆมาเลยนะครับภาพและบรรยากาศ ที่สวยๆนะครับ อืม นี่ครับเร่งแล้วครับ เร่งมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกัน วันนี้ หัวใจเกินร้อยบอกเลยครับ นี่ครับ นี่ให้ดูพละกำลังพี่ๆแล้วกัน โอ้ ยอด หัวใจล้วนๆนะครับ กระหึ่มกระหึ่มเลยนะครับวันนี้นะ โอ้โหเป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ครับพี่เรือไม้ลำน้อยนะครับ เนี่ยนะพี่เรือไม้ลำน้อยนะครับ นี่นะเสียง และที่เห็นมานะครับ เรือยนต์แก้วทองเจริญทรัพย์ สามนะครับนาเอนาโต้งผมนะครับ ยังไงครับอ๋อนี่ หนึ่งสองสามสี่อ้าวขอโทษครับจำนวนสี่โป๊ะแน่นๆนะครับ จำนวนสี่โป๊ะเลยนะครับ จำนวนสี่โป๊ะเลยนะครับมากันแล้วนะครับ จำนวนสี่โป๊ะนะครับ และนี่ครับผมเรือยนต์แก้วทองเจริญทรัพย์สามมาแล้วนะครับ นาเอนาโต้ผมนะครับ มากันแล้วนะครับ นะครับผม มากันแล้วนะครับ ทำไปคลิปเดียวเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ